สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาอัปเดตดวงชะตากันได้ที่นี่กับเราเป็นประจำในทุกๆเดือนกันนะคะ ช่องเลขมงคล คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์ได้ ทั้งผู้ที่เกิดในลัคนาพฤษภและราศีพฤษภนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อาจารย์จะขอพูดถึงดาวพฤหัสก่อนนะ เพราะว่าดาวพฤหัสกำลังจะยกย้ายเปลี่ยนราศีกันอีกแล้วเนาะ จะเห็นว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ดาวเขาโคจรวิปริตกันบ่อยนะ ดาวหลายๆดวงโคจรเดินหน้าถอยหลังกันเยอะมาก ก็เลยส่งผลให้เวลาที่ดาวเขาโคจรมาให้คุณกับเราก็ให้ได้ไม่เต็มที่นะคะ ดาวพฤหัสเองก็เช่นกันนะ โคจรเดินหน้านะ โคจรถอยหลัง ประกบคู่กันไปกับดาวเสาร์ ดาวใหญ่เดินผิดปกติเนาะ ชีวิตหลายๆคนหลายๆท่านมันก็มีเรื่องของความปั่นป่วนนะ มีเรื่องของความผิดหวัง มีเรื่องของการที่จะเหมือนกับดีก็ดีไม่สุดนะคะ แต่พอเวลาแย่ก็แย่จริงๆ มันก็จะเป็นแบบนี้มาโดยตลอดทั้งปีเลยนะคะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพฤหัสจะย้ายจากราศีธนูเข้าไปสถิตอยู่ในราศีมังกร ดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ เป็นดาวบุญ เป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัย เป็นตัวแทนในเรื่องของสติปัญญานะ ในเรื่องของความรู้การเรียนการศึกษา การได้รับการสนับสนุน การได้รับโอกาสดีๆในชีวิต เป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นตัวแทนของผู้ที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรา เมื่อดาวพฤหัสโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็มักจะให้คุณสูงนะ ทำให้เจ้าชะตามีโอกาสประสบความสำเร็จแม้ว่าการย้ายในรอบนี้นะ ดาวพฤหัสจะโคจรได้มาตรฐานที่เป็นนิจ แต่การที่ไปสถิตอยู่ในราศีมังกร ซึ่งเป็น ราศีแม่ธาตุดิน ก็กลายเป็นว่าดาวพฤหัสจะส่องแสงไปถึงบ้านของคนราศีพฤษภด้วย เพราะว่าราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภเองก็เป็นราศีธาตุดินเช่นกัน เขาเรียกว่าดาวถึงกันนะคะ ถึงแม้ว่าดาวอาจจะไม่ได้ให้คุณแรงเท่ากับตอนที่มาทับลัคนา แต่ก็จะได้ผลดีมากๆกับคนพฤษภ และยังไปช่วยลดความรุนแรงจากราหูที่ยังทับลัคนาอยู่ด้วยในช่วงที่ผ่านมาดาวพฤหัสโคจรอยู่ในมรณะก็ทำให้เราเนี่ยขาดตัวช่วยไปนะคะ ขาดคนช่วยเหลือสนับสนุนนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายมองไม่เห็นถึงคุณค่านะคะ การย้ายครั้งนี้นะคะ ดาวจะย้ายจากมรณะเข้าไปอยู่ในภพสุภะแทน สุภะหมายถึงภพที่เกี่ยวข้องกับความดีงาม ความราบรื่น ความสุขสมหวัง ชื่อเสียง ความสำเร็จ การเดินทางต่างประเทศต่างๆนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ที่หมายถึงโชคลาภ ที่หมายถึงความสำเร็จ ที่หมายถึงสิ่งที่ได้มาโดยง่าย พอดาวย้ายในรอบนี้ก็เหมือนพ้นเคราะห์พ้นภัยนะคะ ย้าย ย้ายจากภพมรณะไปสู่ภพเรือนที่ดีนะคะ และก็จะส่งผลในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนไปจนถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย้ายมาแล้วย้ายมาส่งผลดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในเรื่องของการเรียนการศึกษาจะมีความก้าวหน้าความสำเร็จ ดาวพฤหัสสถิตในราศีแม่ธาตุดิน ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนพฤษภได้ตั้งหลักตั้งฐานนะ ได้สร้างเนื้อสร้างตัว มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นผลงานนะคะ ได้รับโอกาสดีๆ ในการที่จะได้ขยับขยายก้าวหน้านะคะ ถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งนิดนิดที่แปลว่าอ่อนกำลังนะคะ ได้ผลน้อยต่ำต้อย แต่ดาวพฤหัสถือว่าโคจรในภพที่ดีให้คุณกับคนพฤษภนะคะ ก็ยังจะให้ผลประโยชน์อยู่นะ แต่อาจจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเจริญก้าวหน้าขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ความเจริญรุ่งเรืองแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ดังนั้นย้ายรอบนี้นะคะ ความเป็นอยู่ภายในบ้านของคนพฤษภจะพัฒนาปรับปรุงดีขึ้น มีโอกาสที่จะได้ยกระดับความเป็นอยู่นะคะ ได้ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถนะคะ ได้สร้างความมั่นคงในชีวิต มีเรื่องของการเดินทางไกลเข้ามาด้วยนะคะ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะ งานออนไลน์ต่างๆ เรียกว่าจะได้รับการยกย่องนับถือเป็นอย่างดีนะคะ จะได้โชว์ผลงานได้แสดงศักยภาพ มีโอกาสได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ สำหรับนักเรียนนักศึกษา มีรายได้และผลตอบแทนเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ จำนวนอาจจะไม่มากนะคะ แต่จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ โชคลาภก็เช่นกันก็จะมีเข้ามาบ่อยนะคะ คนพฤษภสามารถที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะ ใช้หนี้ใช้สินได้ในช่วงนี้นะคะ มีความสำเร็จ มีลาภผลเงินทองนะคะ ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะ งานค้างานขายเนี่ยเรียกว่าจะประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจนะคะ อาจจะไม่สูงสุด แต่ก็ถือว่าในระดับที่ดีมากนะคะ แต่ที่ต้องระวังนะคะ อย่าลืมว่าดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ ดังนั้นการย้ายรอบนี้ยังไงคนพฤษภต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ มีเรื่องของเอ่อผู้ใหญ่นะ อาจจะเป็นคนแก่คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ในบ้านเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะต้องไปดูแลนะคะ หรืออาจจะหมายถึงมีเกณฑ์ได้รับมรดกด้วยนะคะ ดังนั้นภาพรวมของการย้ายครั้งนี้ของดาวพฤหัสก็ต้องบอกว่าย้ายแล้วดีนะคะ ย้ายแล้วมาทำให้คนพฤษภพ้นเคราะห์พ้นภัย มีโชค มีลาภ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ และดาวพฤหัสเนี่ยเรียกว่าจะส่งผลดียาวๆให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภได้เก็บเกี่ยวดอกผลนะ ได้เก็บเกี่ยวลาภผลไปอีก สามถึงสี่ ปีต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ เพียงแต่ในช่วงปีนี้ปีหน้าเป็นช่วงเริ่มต้นสเต็ปแรกไปก่อนนะคะ รอให้ดาวเสาร์ย้ายนะในวันที่ ห้า ธันวาคมอีกดวงเรียกว่าชีวิตของคนพฤษภอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ยังไงขอให้ขยันนะคะ ตั้งใจมุ่งมั่นอย่ายอมแพ้ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ลงมือทำนะคะ ดาวย้ายมาหนุนดวงแล้วนะ จะส่งเสริมเจ้าชะตา ก็ต้องรีบสร้างรีบทำเพื่อที่จะมีอนาคตที่ดีกว่านี้นะคะ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นไปกว่าเดิมกันนะคะ ในส่วนของดวงชะตานะ ประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ต้องเริ่มจากดาวศุกร์ก่อนนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของคนพฤษภ ดาวศุกร์จะโคจรไปอยู่ในภพปุตตะนะคะ แล้วก็จะอยู่จนถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ช่วงนี้ไปจนถึง สิบแปด ก็จะเป็นช่วงที่คนพฤษภสนใจในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีแนวคิด มีไอเดียที่จะอยากทำบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ ดาวราหูที่ทับลัคนาอยู่บางทีก็จะเกิดความคิดแปลกๆ ไอเดียแปลกๆเข้ามา จากคนไม่เคยกล้าก็จะกลายเป็นคนที่กล้าแบบเสี่ยงๆเข้ามาด้วย ในเดือนนี้นะพฤศจิกายนจะมีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีปะปนกันเข้ามานะคะ ที่ไม่ดีคือดาวเล็กๆหลายดวงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ดาวพุธนะคะ จะมีบางช่วงบางจังหวะที่เขาไปโคจรอยู่ในภพอรินะคะ ภพของปัญหาอุปสรรคศัตรู ทำให้บางครั้งบางคราวคนพฤษภเองจะมีปัญหา มีเรื่องจุกจิกกวนใจเข้ามาอยู่เป็นระยะระยะนะคะ แต่มันจะเป็นแค่ปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ที่ทำให้ไม่ได้ดั่งใจ ที่ทำให้รำคาญใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของรถรานะ อาจจะเป็นเรื่องของบ้าน คนในครอบครัว หรือเรื่องของลูกหลานนะคะ แล้วก็เรื่องของเงินก็ได้นะคะ แต่ว่าในข้อดีก็มีนะคะ ก็คือเดือนนี้ดาวใหญ่นะ คือดาวพฤหัสจะย้ายออกจากมรณะจะโคจรให้คุณกับคนพฤษภนะ แต่อาจจะต้องรอช่วงหลังวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนไปแล้ว ดาวพฤหัสก็จะย้ายมาให้คุณย้ายราศีอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปในช่วงต้นคลิปนะคะ และพอดาวพฤหัสย้ายนะคะ ก็กลายเป็นว่าดาวพฤหัสเนี่ยกับดาวเสาร์จะได้เกษตรสลับเรือนกันด้วย ดังนั้นในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนไปจนถึง ห้า ธันวา น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะได้ปรับเปลี่ยน อาจจะได้โยกย้ายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เช่น อาจจะเปลี่ยนทำเล เปลี่ยนสถานที่ค้าขายนะ เปลี่ยนสินค้า เปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะ ตรงนี้ ถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนถือว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้นในภายหลังนะคะ และสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือเรื่องของคำพูดนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดคำพูดของเราอาจจะสร้างศัตรูได้ ส่วนปัญหาในครอบครัวจะดีขึ้นนะ ปัญหาเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวจะดีขึ้นในช่วงหลังวันที่ สิบหก พฤศจิกายนไปแล้วนะคะ พระเกตโคจรอยู่ในภพศุภะนะคะ อาจจะมีบางครั้งที่ฟุ้งซ่านคิดมากคิดเยอะ หรืออาจจะมีไอเดียบรรเจิดเยอะแยะมากมายนะคะ พอดาวพฤหัสเขาโคจรย้ายไปอยู่ร่วมกับพระเกตในราศีมังกรนะคะ คู่ดาวห้าเก้าเนี่ยจะส่งผลดีในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะ ผู้ใหญ่เอ็นดู และก็เด่นในเรื่องของการศึกษาหาความรู้นะ ได้โชคได้ลาภจากการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทำบุญแล้วได้ผลนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนไปจนถึงสักปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ ส่วนในวันที่ดวงแย่ดวงตกนะ คนพฤษภต้องระมัดระวังตัวจะได้แก่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ และอาจารย์อยากจะให้ระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า สาม เท่าเลยนะคะ น่าจะเป็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะ เพราะวันนั้นนอกจากจะมีดาวจันทร์ไปกระตุ้นแล้วอาจจะมีสุริยคราสเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในด้านการงานนะคะ ราหูทับลัคนานะคะ เรียกว่าดาวการงานทับตัว ช่วงนี้ยังไม่ลงตัวนะ ยังมีความวุ่นวายอยู่พอสมควร หลังวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ แสงของดาวพฤหัสจะมาส่งถึง ลัคนาของท่านนะคะ ในบางท่านจะเป็นช่วงเวลาที่ได้รับช่วงต่อธุรกิจจากครอบครัวมาทำต่อนะ อาจจะทำงานกับที่บ้านก็ได้นะคะ คนหางานสมัครงานอาจจะได้งานที่ไกลจากที่เดิมนะคะ หรืองานที่ทำอยู่แล้วอาจจะต้องมีเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งนะคะ หรือสถานที่ทำงานเข้ามา งานที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ งานต่างถิ่นต่างแดนนะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศถือว่าทำแล้วดีนะคะ ในส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ช่วงนี้อาจจะต้องรอบคอบและพิจารณาให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าจังหวะในการลงทุนต่างๆยังไม่ค่อยดีนักนะคะ มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้ ภาพรวมการงานของคนพฤษภคือยังสร้างรายได้ให้ตลอดนะ แต่อาจจะมีบ้างเบื่อบ้างเซ็งบ้าง แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการวุ่นวายผิดพลาดบ้างเป็นบางจังหวะนะคะ ในด้านการเงินนะคะ การเงินของคนพฤษภนะคะ พฤศจิกายนยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ดีไปจนถึง สี่ พฤศจิกายนนะคะ เรียกได้ว่ายังมีรายได้หลายทาง มีโชคดีจากการเสี่ยงนะ และการเงินยังลื่นไหลนะ มีเงินใหม่ๆเข้ามา แต่พ้นวันที่ สี่ ไปแล้วนะคะ ถึงวัน ยี่สิบห้า พฤศจิกา ดาวการเงินจะโคจรเป็นอริกับดวงชะตานะคะ ก็จะเป็นช่วงที่หาเงินได้ยากมากขึ้น รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ระวังเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆที่อาจจะทำให้ชักหน้าไม่ถึงหลังได้ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงนะ หรือเงินที่หวังเอาไว้ เงินที่รออยู่อาจจะไม่ได้หรือได้ช้ากว่าที่คาดการเอาไว้นะคะ ภาพรวมการเงินต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่ยังค่อนข้างฝืดเคืองพอสมควรนะ แต่หลัง ยี่สิบห้า พฤศจิกาเนี่ยดีขึ้น โดยเฉพาะในท่านใดที่มีแฟนมีคนรักนะคะ ลำบากเดือดร้อนยังไง ตรงนี้สามารถขอความช่วยเหลือจากคนรักของท่านได้ หรือถ้าจำเป็นต้องหยิบต้องยืมจริงๆ ก็ ก็ให้ไปขอความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามนะคะ โดยเฉพาะช่วงหลังวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะ เรียกว่าคนรักหุ้นส่วนจะเป็นที่พึ่งได้อย่างดีในเวลาที่ลำบากนะคะ ในด้านความรักนะคะ คนที่เคยมีคู่คู่ที่เลิกกันไปนะ ก็มีลุ้นที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ หรือบางคนบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการที่คนรักเก่าแฟนเก่ากลับมาวนเวียนเข้ามาอยู่ในชีวิต อาจจะได้พบได้เจอกันอีกนะคะ คนโสดนะถือว่ามีโชคทางความรักนะ จะเป็นคนจากที่ไกลๆหรือการเดินทางไกล จะทำให้เจอคนที่ถูกใจคุยกันถูกคอ หรืออาจจะได้คุยกันจากช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ความรักนะคะ เดือนนี้เหมือนจะดีแต่บางจังหวะก็จะมีเรื่องของปากเสียงเข้ามา เพราะชอบเอาเรื่องเก่าๆมาขุดคุยนะคะ มาพูดซ้ำๆเดิมๆนะคะ แต่โดยรวมนะคะ คนพฤษภถ้าลดทิฐิมานะในตัวนะ ลดอีโก้ลงไปบ้างเนี่ย ยังไงคนรักจะเป็นที่พึ่งพาได้ในยามที่ลำบากนะคะ ในด้านสุขภาพนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรือการได้รับบาดเจ็บนะคะ เกี่ยวกับเส้นเอ็นข้อเข่าเส้นประสาทต่างๆกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเราเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ